สวัสดีครับ
สวัสดีครับเพชร
สวัสดีครับนะ
แมนซัมเขามีกิจกรรมให้ร่วมสนุกส่งเรื่องเสียฟอร์มมาหน่อยไอ้ที่มึงเม้นมานี่ถูกอกถูกใจทีมงานมากเพชรทำประวัติกันก่อนชื่อเพชรนะอายุเท่าไหร่
ยี่สิบหนึ่งครับ
อาชีพอะไร
ครับราชการครับ
เรื่องมันเป็นยังไงไหนลองเล่ามาหน่อยสิ
ตอนอายุสิบแปดตอนนั้นผมมีคนคุยคนหนึ่งครับแล้วช่วงนั้นทางบ้านเขาไม่มีคนอยู่ครับ
อืม
เขาบอกให้ผมไปเก็บเหมือนรองเท้าตากไว้บนหลังคาบ้านนะครับ
มึงก็ไปช่วยเขา
ใช่แล้วก็ซื้อข้าวไปให้เขาด้วยเพราะไม่มีคนอยู่ที่บ้านเขาเลย
โอเค
จังหวะผมจะหันตัวกลับขึ้นรถกลับบ้านฝนตกลงมาผมก็เลยต้องเข้าไปอยู่กับเขาในบ้านแล้วก็เขาใส่เสื้อแบบเสื้อคอย้วยๆครับนะ
อ่า
เขาก็มานั่งทำการบ้านผมก็นั่งอยู่บนโต๊ะจังหวะเสื้อ
มึงก็นั่งมองการบ้านเขาตลอดเลยสิท่า
ช่วยเขาทำครับคนดีครับตอนนั้นช่วยเขาทำเลย
กูเดาว่ามึงไม่ได้มองหนังสือหรอกมึงก็แอบมอง มองการบ้านเขามองการบ้านเขาแล้วยังไงต่อ
แล้วเขาไม่ได้ไม่ได้ใส่ไม่ได้ใส่ชุดชั้นในครับนะ
เขาไม่ใส่ชุดชั้นในด้วย
ไม่ใส่ด้วยก็ขึ้นขึ้นไปบนห้องครับนะ
อ่า
เขาพาขึ้นไปบนห้องผมก็เห็นแล้วผมก็บอกโอ้ไม่ไหวแล้วนะอะไรเงี้ย
ก็ทำการบ้านกันอีกรอบหนึ่ง
ทีแรกผมผมก็ทำเหมือนผมจะไปลากเขาครับเขาบอกเอ้ยไม่ไปนะไม่ไปนะผมผมขึ้นมาได้หน่อยเขาก็เดินจูงผมไปแล้ว
โอเคสุดท้ายก็ลงเอยกัน
ลงเอยกันโดยที่ไม่ได้ใส่ถุงยางครับเพราะผมไม่ได้พกไปผมไม่คิดว่าจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้น
อ๋อคือมันยับยั้งชั่งใจไม่ได้ใช่ไหมหน้างานมาอย่างนี้ก็ต้องทำแล้วเสร็จแล้วยังไงแตกในเลยเหรอ
ครับ ใช่ครับมัน ไม่ไม่ได้แต่งอะไรครับแต่งนอกวันหนึ่งมีสายสายหนึ่งโทรมาหาผมบอกว่ามึงทำลูกสาวกูท้องมาคุยกันที่บ้านถ้ามึงไม่มามึงเจอกันที่โรงพักแล้วผมตกใจมากเลยครับนะ
ชิปหายละ
ผมด้วยความที่กลัวที่บ้านรู้ครับนะตอนนั้นผมยังไม่ได้ทำงาน
แล้วยังไงต่อ
ผมก็ไปด้วยความที่กลัวไม่อยากให้ที่บ้านรู้
อืม
ผมอยากทำอะไรแล้วก็อยากจบด้วยตัวเองผมไปกับเพื่อนนี่แหละครับนะผมไปถึงเขาก็ต่อยผมนี่แหละครับ
เอาคือยังไงคือพอมันไปถึงพ่อเขาเดินมาต่อยมึงเลยเหรอ
เขาก็กระชากแขนเสื้อผมไปครับผมทีแรกเขาบอกว่าคุยในบ้านผมบอกผมไม่คุยผมเข้าไปผมโดนต่อยผมไม่กล้าเข้าบ้านแต่เขามาเดินกระชากเสื้อผมเข้าไปก็เลยเข้าไป
อ่า
จากนั้นก็โดนครับผมก็กันผมไม่ได้สู้ครับเพราะผมรู้เพราะตัวผมก็ผิดผมไม่ได้ถูกที่ไปทำลูกสาวเขาแบบนั้นด้วยอะไรเงี้ยครับ
หลังจากที่มึงยำตีนแล้วยังไงต่อ
ผมก็บอกว่าค่อยค่อยๆคุยกันดีไหมครับ <laughs> ผม
มือเช็ดเลือดเหรอค่อยๆคุยกันได้ไหมครับคือเออก็เข้าใจว่าเขาโกรธแหละแต่ก็เปิดฉากโดยการยำตีนเลยนี่ก็ก็โหดจังเลยแล้วยังไงต่อ
พาไปตรวจนะครับแล้วก็ไปคุยกับแม่ผม
คือพูดไงว่าเขาตบมึงจนเหนื่อยแล้ววันนั้นก็ยังไงปล่อยกลับบ้านเหรอ
ปล่อยกลับบ้านครับอีกวันก็ให้ทางผู้ใหญ่ไปคุยกัน
อ้าวเฮีย อ๋อมึงก็กลับบ้านมาบอกพ่อแม่มึงคือมึงมาคนเดียวเนี่ยมาเขากระทืบให้หายโกรธก่อนแล้วอีกวันหนึ่งค่อยส่งพ่อแม่มาเหรอ
มาใช่
มึงไม่น่าไปเองตั้งแต่แรกอ่ะแล้วยังไงต่อ
ผมทำงานปั๊มน้ำมันครับตอนนั้น
อืม
ผมก็มีติดต่อให้ผู้หญิงส่งรูปเด็กให้ดูมั่ง
อ้าวตกลงก็คือมึงก็ไม่ได้มาคบกันเหรอ
ใช่ครับผมไม่สามารถไปหาเขา
ความรับผิดชอบคืออะไรก็ชดเชยเงินทองเหรอไม่ได้จะมาตกมาแต่งมาอยู่กินกันเหรอ
ใช่ครับ
มึงก็ทำงานปั๊มก็อยากจะให้ผู้หญิงส่งรูปลูกเต้ามาให้ดูบ้างใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับ
ปรากฏว่าหลังจากคลอดแล้วเขาส่งมาไหมอ่ะ
ก็มีส่งมาจนแบบโตได้สักนิดหนึ่งหน้าเริ่มออกเงี้ยครับ
อ่า
ผมก็เลยเอาหน้าเด็กกับหน้าผมไปเทียบแล้วให้พี่ผมดู
อืม
พี่เขาบอกว่าเด็กกับหน้าคุ้นๆนะหน้าเหมือนเพื่อนเขาเลย
ฮะ พี่มึงบอกว่าลูกมึงหน้าคุ้นๆแล้วยังไงต่อไอ้เพื่อนคนนี้ที่ว่าหน้าเหมือนลูกมึงเป็นใคร
แล้ว เหมือนเป็นเด็กในหมู่บ้านของพี่ผมครับที่ว่าทำงานปั๊มด้วยกันเพราะผมไปทำต่างต่างหมู่บ้านอะไรเงี้ย
อ้าวแล้วแล้วยังไงต่อ
แล้วผมก็ได้ไปคุยกับคนนั้นสรุปก็ได้ความว่าก็เคยคบกันก็มีอะไรกันอย่างเงี้ย
อ่าฝั่งมึงแตกนอกฝั่งนั้นแตกในงี้เหรอ
แต่ง <laughs> ใช่
ตายห่าแล้วยังไงพอมึงพบความจริงแบบนี้แล้วเขาก็สารภาพว่าก็เคยมีอะไรกับผู้หญิงคนนี้เหมือนกันแล้วมึงทำไงต่อกับข้อมูลนี้อ่ะ
ผมไม่ได้ทำอะไรครับนะผมอยู่เฉยๆครับผมไม่อยากให้มันเป็นเรื่องใหญ่อะไรอีกคือมันจบแล้วก็ให้มันจบไปอะไรเงี้ย
อ้าวเฮียแล้วยังไงคือ มึงก็โดนตบฟรี
ตอนนั้นไปคุยกันที่โรงพักนะครับนะที่ให้ผู้ใหญ่ไปคุยครับเหมือนกับว่าเขาแจ้งความไปว่าผมผมขืนอะไรเงี้ยครับ
ไอ้เฮียแม่งเห็นไหมล่ะมันกลายเป็นแบบนั้นน่ะเพราะว่าหนึ่งมึงอายุน้อยอ่ะและเหตุการณ์นั้นเกิดขึ้นในบ้านเขาแล้วก็เสือกเอากันแบบไม่ใส่ถุงยางด้วยอย่างน้อยถ้าใส่ถุงยางก็เอกฉันท์ให้ผมใส่ถุงยางครับไอ้เฮียเนี่ยมึงพูดไม่ได้ว่ามาเออผมแตกนอกครับโอ้โหเฮียพูดอย่างนี้ไม่ได้ขม
ใช่ครับ ครับ <laughs> ผมพูดไม่ได้
อันนี้ก็เป็นบทเรียนนะถือว่าเสียฟอร์มสัสๆอันนี้ถือว่าเป็นบทเรียน
ใช่ครับ
บางทีเนี่ยสำหรับคนที่อายุน้อยเนี่ยไม่ใช่แค่เพชรนะหรือใครก็ตามที่แม่งเป่ากับใครเด้ากับใครเอากับใครนะบางทีถ้าไม่ได้คุมกำเนิดนะหรือไม่ได้สวมถุงยางหรือไม่ได้ป้องกันนะ
โหดมาก ครับ
เราไม่รู้เลยว่าอีกฝ่ายหนึ่งไปมีอะไรกับคนอื่นหรือเปล่าเพราะมันมีปัญหาแบบนี้มันมันเคลียร์ตัวเองไม่ขาดอ่ะ
ใช่ครับใช่
เออเออแล้วสรุปก็คือว่ามึงเคยเจอหน้าเด็กคนนี้ไหมหรือตัดหรือตัดขาดกันไปเลย
ไม่เคยเจอตัวจริงเลยครับ เคยเห็นแต่ในรูปครับไม่เคยเจอตัวจริงเลย
แล้วตอนนั้นผู้หญิงเขายอมรับไหมว่าก็คบกับ
ตอนนี้เขา
เพื่อนมึงอีกคนหนึ่งอ่ะ
ผมไม่ได้ไปถามผู้หญิงครับเขาไม่ไม่น่าจะยอมรับ
โอเคก็ถือว่าเป็นสายที่ร่วมสนุกกับแมนซัมให้อะไรดีนิวให้แมนซัมที่พี่กินไปแล้วครึ่งขวดเอาไปให้แมนซัมสามสูตรเลย สูตรละหนึ่งลังเลยอ่ะให้กันอย่างนี้เลยละกันโอเคเอาไปดูแลสุขภาพไหนมาดูซิว่ามึงจะได้กินอะไรบ้างนี่ตั้งใจฟังนะขวดน้ำเงินนะนะเป็นแมนซัมคอลลาเจนอันนี้ช่วยดูแลผิวของผู้ชายให้กระจ่างใสนะส่วนอันนี้สีแดงแมนซัมแอลกูตาไทโอนช่วยลดความหมองคล้ำของผิวครับส่วนสีเขียวคือแมนซัมคลอโรฟิลช่วยดีท็อกให้ดูดีจากภายในบอกเลยว่าเห็นผลเห็นการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นในสิบสี่วันทั้งสิวผิวหมองท้องผูก อันนี้ดีมากเอาไปอย่างละลังเลยละกันนะเพชร
ครับ
โอเคโชคดีที่เราได้คุยกันนะเพชรนะ
ครับสวัสดีครับนะ
ทำชีวิตให้มันดีๆนะ มีอะไรโทรมาคุยกับพี่ได้ทุกเรื่องนะครับในอย่าหาว่าน้าสอนไลฟ์สดวันเสาร์เดือนละหนึ่งครั้งหนึ่งทุ่มถึงเที่ยงคืนที่ Facebook YouTube TikTok นันเน็กห้าห้าห้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กด Follow ให้พี่ด้วยนะครับขอบคุณมากครับ